กว่า 20 ปีที่เกิดการผจญภัยใน Digimon Adventure ปี 2020 นี้ การผจญภัยอันแสนยาวนานกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดใน Digimon Adventure Last Evolution Kizuna ย้อนกลับไปเมื่อปี 1999 Digimon Adventure ออกอากาศเป็นครั้งแรกในวันที่ 7 มีนาคม การผจญภัยเริ่มต้นขึ้นเมื่อเด็กที่ถูกเลือกทั้ง 8 คน หลุดเข้าไปในโลกที่พวกเขาก็ไม่รู้จัก เจอกับสัตว์ประหลาดที่พวกมันใช้ชื่อสั้นๆว่า Digimon ผู้เด็กที่ถูกเลือกกับเหล่า Digimon คู่หู ต้องช่วยกันต่อสู้เพื่อกำจัดความชั่วร้ายให้หมดไป และคืนความสงบสุขให้กับโลกดิจิตอล การผจญภัยยังคงดำเนินต่อไปใน Digimon Adventure Zero Two ออกอากาศเป็นครั้งแรกในวันที่ 2 เมษายน ปี 2000 เมื่อเกิดพลังชั่วร้ายปกคลุมโลกดิจิตอลอีกครั้ง เพียงแต่ในครั้งนี้เด็กที่ถูกเลือกทั้ง 8 คนไม่มีพลังเพียงพอที่จะต่อกรกับความชั่วร้ายได้ จึงจำเป็นที่จะต้องมีเด็กที่ถูกเลือกรุ่นใหม่ขึ้นมาทั้งหมด 4 คน เพื่อที่จะส่งไม้ต่อให้กับพวกเขา และนำแสงสว่างกลับคืนสู่โลกดิจิตอลอีกครั้ง หลังจาก Digimon Adventure จบไปนานถึง 15 ปี ก็ได้กลับสู่หน้าจออีกครั้งใน Digimon Adventure Tri การผจญภัยในครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งที่ผ่านๆมา เมื่อเกิดไวรัสแพร่ระบาดในโลกดิจิตอลอย่างไม่ทราบสาเหตุ แถมไวรัสเหล่านั้นยังกลับมาเล่นงาน Digimon ของเด็กที่ถูกเลือกอีกด้วย นอกจากเหตุการณ์ที่ชวนบีบหัวใจให้ต้องทำแล้วนั้น ต้นเหตุของไวรัสเองก็มาจากหนึ่งใน Digimon ของเด็กที่ถูกเลือกอีกด้วยทำให้เด็กที่ถูกเลือกทั้ง 8 จำใจที่จะต้องกำจัด Digimon ตัวนี้ เพื่อช่วยโลกจากการทำลายของมัน ในปี 2020 Digimon Adventure กลับมาอีกครั้งใน Digimon Adventure Last Evolution Kizuna เมื่อ Digimon ของเด็กที่ถูกเลือกกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ได้ แต่กลับมีเรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อพบ Digimon ปริศนา เอออสมอนทำให้พวก Taichi จำเป็นที่จะต้องสู้เพื่อช่วยเด็กๆที่ถูกเลือกจากทั่วโลก จากการสูญเสียสติสัมปชัญญะ แต่แล้วเมื่อความลับของการคงอยู่ของ Digimon กับเด็กที่ถูกเลือกถูกค้นพบโดยเมโนอานักวิทยาศาสตร์จากนิวยอร์กพบว่าการเติบโตของเด็กๆ จะทำให้สายสัมพันธ์ที่มีกับ Digimon ค่อยๆ หายไป และที่ยิ่งต่อสู้ก็จะยิ่งทำให้เวลาที่เด็กๆ จะต้องจากกับ Digimon เร็วขึ้น และพวก Taichi จะเลือกอะไรระหว่าง หน้าที่ของเด็กที่ถูกเลือกในการช่วยโลกจากเอออสมอนหรือสายสัมพันธ์อันแสนแน่นแฟ้นของเด็กๆ กับ Digimon ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยังมี Easter egg อีกมากมาย ที่ทำให้หวนคิดถึงกันอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากการต่อสู้ของเอออสมอนที่ทำให้นึกถึงการต่อสู้กับเดียโบโรมอนใน Digimon Adventure Bokurano War Game ฉากการต่อสู้ของเพรอตมอนกับเกรมอนที่ทำให้นึกถึงฉากใน Digimon Adventure The Movie ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยังได้ character design อย่างคุณคาซุโยชิ นาคาซุรุผู้ที่เคยอยู่เบื้องหลังการวาดตัวละครจาก Digimon Adventure จนถึง Digimon Frontier กลับมาดีไซน์ character ให้อีกครั้ง และการกำกับของคุณโทโมฮิสะ ทางุชิ ที่เคยกำกับให้กับแอนิเมชันอย่าง Persona 3 The Movie และ TV Series Persona 4 The Golden Animation รวมถึงมือเขียนบทที่เคยเขียนบทให้กับ Digimon Adventure Digimon Frontier และ Digimon Server อย่างคุณอากาซึกิ ยามาโตยะ มาเขียนบทให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นอกจากทีมงานเบื้องหลังคุณภาพแล้ว ทางทีมพากย์ก็ไม่แพ้กันนะครับ ยังคงได้นักพากย์ชุดเดิมจาก Digimon Adventure Tri ทั้งเด็กผู้ถูกเลือกทั้ง 8 และ Digimon คู่หู กลับมาพากย์ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วย แถมภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการต้อนรับการกลับมาของเด็กที่ถูกเลือกจากภาค Zero Two พร้อมกับได้นักพากย์คนใหม่ให้กับเด็กที่ถูกเลือก ซึ่งได้แก่ฟุกุจูโร่ คาทายาม่า พากย์เป็นโมโตมิยะไดสเกะ อาร์เธอร์ รอนส์เบอรี่ พากย์เป็นอิจิโจจิเคน อายากะ อาซาอิ พากย์เป็นอิโนอุเอะมิยาโกะ โยชิทากะ ยามายะ พากย์เป็นฮิดะอิโอริ นอกจากนี้แล้วนะครับ Digimon ของเด็กที่ถูกเลือกจากภาค Zero Two ก็ยังคงได้นักพากย์ Digimon จากภาค Zero Two กลับมาให้เสียงเหมือนเดิมด้วยนะครับ ส่วนทีมพากย์ไทยก็ไม่แพ้กันนะครับ ยังคงได้นักพากย์คุณภาพอย่าง พี่หนึ่งภัทรวุฒิสมุทรนาวี พากย์เป็น Yagami Taichi พี่จูน อิทธิพลมามีเกต พากย์เป็นอิชิดะยามาโตะ พี่หุยนารินีชิวสาคร พากย์เป็นเมโนอาเบรุชิ พี่บอส อภิชิตลิขิตริมปรีชา พากย์เป็นโมโตมิยะไดสเกะ และเหล่านักพากย์รุ่นใหม่ ทั้งหมด 8 คนด้วยกันจากโครงการการ์ตูนคลับ Academy ที่จะมาพากย์สมทบและสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยนะครับ
無限大な夢の
กว่า 20 ปีแล้วที่เรื่องราวแห่งการผจญภัยถูกเปิดออก
そうさ愛しい思いも負けそう
และศึกครั้งสุดท้ายนี้จะเป็นอย่างไร ผู้เด็กที่ถูกเลือกกับเหล่า Digimon จะมีโชคชะตาลงเอยแบบไหน
翼でもきっと。
ร่วมแสดงพลังแห่งสายสัมพันธ์ไปพร้อมกับบทสุดท้ายของการผจญภัยในครั้งนี้ได้กับ Digimon Adventure Last Evolution Kizuna 16 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ Taichi